ไปคนแรกวัดแจ็คพอตแน่ๆงานเนี้ย
พี่ทัศน์ครับพี่ทัศน์พี่ทัศน์อยากโรยครับ
อ่านเลยครับ อ่าแจกไปเลยครับคนละหนึ่ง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 อ่ากระจกบาท
วันนี้เรามาอยู่ที่บริษัท PT Glass นะครับซึ่งมีการอบรมจอปอกันนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะงงอยู่ว่าคำว่าจอปอเนี่ยคืออะไรนะครับ ในหลาย ๆ ช่างที่อยู่ในวงการกระจกอลูมิเนียม หรือวงการอื่นก็แล้วแต่นะครับจอปอมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน วันนี้เราอยู่กับอาจารย์โทนี่นะครับ Safety Together ใช่ไหมอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ใช่ถูกต้องครับ ครับครับ
อยากถามอาจารย์นิดนึงว่าจอปอเนี่ยแปลโดยง่าย ๆ เนี่ยคืออะไรครับ
ครับ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยหรือพวกเอาง่ายๆจอปอคือเจ็บแล้วก็ป่วยอ่า
ครับ อ๋อ
คือหน้าที่ Safety Officer หรือจันโทนี่ Safety Together คือเป็นการป้องกันการเจ็บการป่วย
ครับ
ขณะทำงานปฏิบัติงานหรือหาแนวทางป้องกันการเกิดอุบัติเหตุให้ผู้ปฏิบัติงาน
ครับ กว้างแค่ไหนอาจารย์ กว้างแค่ไหนหมายถึงอาชีพไหนบ้างที่ต้องอบรมเรื่องจป
ก็ส่วนใหญ่แล้วทุกอาชีพความปลอดภัยรปภก็ปลอดภัย
ครับ
คนงานก่อสร้างก็ปลอดภัยในฐานประกอบการทุกชนิดทุกประเภทตำรวจและเกี่ยวความปลอดภัยเกี่ยวและทรัพย์สินชีวิตของผู้ใช้แรงงานทั้งหมดด้านความปลอดภัยอาชีวนามัยตามกฎหมายพระราชบัญญัติ
ครับ อ่าปัจจุบันนี้เรื่องความปลอดภัยหรือเรื่องจปเนี่ยมีความสำคัญในการปฏิบัติงานในอาคารสูงหรือว่าในพื้นที่ที่มีความปลอดภัยสูง ให้พี่ถาวรอธิบายนิดหนึ่งว่าบริษัทเปิดอบรมเนี่ยมีจุดประสงค์ไงบ้างครับ
เป็นไงครับ
ก็จริง ๆ เราต้องการพัฒนาระบบพัฒนาฝีมือแรงงานให้ทำเทียบเท่ากับอ่า
อ่า ในกรณีถ้า คนสูงถึงพื้นไหม
อารยประเทศที่มันมีการพัฒนาอย่างเช่นญี่ปุ่นอย่างเงี้
ถึง งานสวม
ครับ
ยนะครับ
ใส่ชุด full harness
ยกฉะนั้นการที่
หนึ่งเมตรฉะนั้น
ช่างกระจกช่างอลูมิเนียมอ่ะที่จะต้องเข้าไปรับงานในบริษัท
จุด angle จะต้องไหมครับ จะต้องสูงกว่าถูกไหม
นั้นๆ เนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ย
คุณต้องผ่านการอบรม safety เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่าย
ตกท้องแล้วแล้วเขาตกไปถึงพื้นไหม
ผู้อบรมต้องเป็นจปวิชาชีพด้วยที่มาอบรม
เนี่ยมันจะ
แล้ว
อืม
ไหมครับปลอดภัยกว่า
ก็การอบรมในที่เนี้ย
นะครับ
ในนามบริษัทเนี่ยสิ่งที่เราได้แน่ๆคือเราได้โปรไฟล์ของบริษัทได้
ถ้าจำไว้ จปมีหลายระดับตั้งแต่บริหารก็คือนโยบาย จปหัวหน้างานเป็นผู้ควบคุม
ครับ
จปเทคนิคเป็นผู้ดูแลในในหนึ่งวันทวันหนึ่งชั่วโมง แล้วก็จะมจปเทคนิคชั้นสูง และก็จปวิชาชีพ
ครอบคลุมแนวราบหรือแนวดิ่งครับ หรือว่าทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่ความปลอดภัยมีทั้งทั้งหมดอยู่ 4 ระดับ ระดับฐานรากคืองานใต้ดิน
ครับ
ผิวดิน กลาง สูงงานความปลอดภัยมีทั้งหมดอยู่ 4 เลเวลนะครับในเรื่องของงานที่สูงหรืออะไรแล้วแต่ก็คือความปลอดภัยมันจะเป็นรัศมีเหมือนกันหมดครับ
พี่พี่พี่ไปเสียวเหมือนกัน
อาจารย์ไว้อาจารย์
สวัสดีครับ
ดีนะ
อาจารย์ดีขึ้นไหม
ผ่านก่อนเมื่อกี้ผมก็ชวนอยู่
ไม่เอา เดี๋ยวหน้าแดง วันนี้ผมมาอยู่กับนายกสมาคมการค้าผู้ประกอบการอลูมิเนียมและกระจกไทยนะครับเฮบี้นะครับเฮบี้นะครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้พาทีมมาอบรมเรื่องความปลอดภัยนะครับ
ครับ
เรื่องจปอ่าผมอยากถามเฮบี้นิดนึงครับว่าอ่าการอบรมจปเนี่ยมีความสำคัญสำหรับอ่าหมวดอาชีพเราเช่นงานกระจกอลูมิเนียมยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วงานใน หมวดของกระจกและอลูมิเนียมเราครับ ต้องทำงานในที่สูง
ครับ
นะครับ เราต้องมีความปลอดภัยในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่ากับเราหรือกับทางพนักงานเราทุกท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อเกิดความสบายใจสำหรับเอ่อผู้ว่าจ้างงานเราด้วยนะครับ
อืม แล้วการนำไปใช้เนี่ยนะครับ ต้องมีสถานประกอบการใหญ่แค่ไหน หรือว่าใครก็อบรมเรื่องความปลอดภัยได้ครับ
จริงๆแล้วเอ่อช่างโดยทั่วไปก็สามารถที่จะรับการเอ่ออบรมได้แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ยี่ห้าโล อ่า เห็นไหมเราต้องรู้ว่าตำแหน่งที่ยืนตำแหน่ง
อ๋อพวกนี้คือเมื่อ
A
เช้านี้อบรมทฤษฎีไปแล้ว
B C ต้องยกกี่คนถูกไหมครับ เวลายก ยกไปทางไหนต้องเคลียร์ทาง บางทีเคลียร์ทางก่อนแล้วก็
มาดูว่าผู้อบรมนะครับที่เข้าการอบรมเนี่ยนะครับได้ความรู้อย่างไรบ้างนะครับ
ครับผม
แล้วก็อ่าคิดว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างครับพี่
ก็ที่ที่เราได้การได้รับการอบรมวันนี้ก็คือว่าเราจะต้องเอาไป training ลูกน้องในการปฏิบัติงานหน้างานจริง
ครับ ครับ
ในการขึ้นนั่งร้าน ในการใช้การอุปกรณ์ในการปลอดภัยว่าครบหรือไม่ครบ
ครับ
แล้วว่าดูความปลอดภัยในการทำงานของลูกน้องที่ปีนขึ้นไปว่าอ่าการทำงานเนี่ยมันปลอดภัยไหมถ้าไม่ปลอดภัยแล้วก็ยังบอกเขาอย่าพึ่งอุปกรณ์ไม่ครบ safety ไม่ครบอย่าเพิ่งขึ้น ก็อันนั้นก็คือจะเป็นหน้าที่ของโฟร์แมนที่จะจะต้องดูแลความปลอดภัยของลูกน้องด้วย
ปัจจุบันเป็นกฎหมายเป็นพรบหรือยังครับว่าทุกองค์กรจะต้องทำอ่าอบรมเรื่องจป
อ๋อ มีหมดแล้วครับ ตามกฎหมายใหม่ตามพระราชบัญญัติปี 64 จะต้องให้มีการอบรม
ครับ
ซึ่งในเรื่องของจปหัวหน้างานประกาศใช้แล้ว เริ่มมีการอบรมจปหัวหน้างาน ในฐานประกอบการตั้งแต่ลูกจ้างตั้งแต่1ถึง20
ครับ
จะต้องมีจปหัวหน้างาน หรือในกรณีที่เปลี่ยนแผนกนะครับเปลี่ยนหน้างานใหม่สภาพหน้างานใหม่
ครับครับ
ต้อง management review เพื่อให้เกิดความปลอดืภัยในด้านการทำงาน
อ ม ครับ แสดงว่าหนึ่งบริษัทหรือหนึ่งองค์กรจะต้องมีเจ้าที่จปอยู่
ครับหนึ่ง
เป็นอย่างต่ำ
อย่างน้อยหนึ่งตามกฎหมายที่เกิน
ครับ
2 เมตรขึ้นไป จะต้องสวมใส่อุปกรณ์ PPE
ครับ
ตามพระราชบัญญัติก็ต้องสวมใส่ full harness นะครับ
ครับ มีอะไรบ้างครับอาจารย์ นิดหนึ่ง
ก็มี full harness ก็คือชุดนะครับชุด belt นะครับเต็มตัว
ครับ ครับ
ชุด full harness ตัวคล้องเกี่ยวนะครับหัว
ครับ
hook ต่างๆเนี่ยก็ต้องมีความแข็งแรงงั้น งานบนที่สูงสำคัญที่สุดก็คือ belt ถุงมือรองเท้าแว่นตาหมวก
ครับ ครับ
ในกรณีที่จะทำงานที่สูงจะต้องสวมใส่ให้พร้อม
อันนี้คือครบชุดเลยครับผม
ครับผม full harness เต็มที่ครับผม
ครับ เดี๋ยวเราจะดูอาจารย์ว่าจะมีการโรยตัวใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับครับ
อันนี้ขอบคุณอาจารย์มากก่อนครับขอบคุณครับผม
ครับผมวันนี้ครับครับ
ผมนายถาวรทิพย์วาริน พร้อมที่จะอบรม safety ขึ้นที่สูงแล้วครับ
เชิญครับ ผ่านครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
ปกติแล้วการทำงานที่ผ่านมา อ่า ได้ได้ได้ทำขั้นตอนตามแบบนี้หรือเปล่าครับ
ปกติต้องทำครับอาจารย์ถ้าอยู่ใน site ต้องทำ
อ๋อ ครับผม
ต้องมีกฎระเบียบที่แน่นอน เพราะไม่งั้นน่ะโดนไล่ออกจาก site แล้วมีค่าปรับตั้งแต่หนึ่งพันบาทถึงห้าพันบาท
อืม ดังนั้นเราก็มามาอบรมแบบนี้ยิ่งเหมือนการซ้อมให้มันถูกวิธีมากขึ้น
ถูกครับ
ครับผม
ก็ก็อยากจะแนะนำอะครับ แนะนำให้ช่างรุ่นใหม่ๆ เวลาทำงานที่ศูนย์อย่างน้อยอะครับ ถึงแม้แต่ไซต์งานนั้นมันยังไม่มีระบบจปหรือวิชาชีพก็จริงแต่ เพื่อความปลอดภัยของเราเองเพื่อครอบครัว เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดเราตกนั่งร้านไปหรือเป็นอะไรตกในที่สูงอ่ะอ่าครอบครัวที่อยู่ข้างหลังก็จะลำบาก
ครับผม